สวัสดีครับ Morning Insight เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มต้นลงทุนวันนี้ประจำวันอังคารที่ 26 พฤษภาคม 2563 นะครับ ก็สำหรับภาวะการลงทุนเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในฝั่งเอเชียก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นตามกันนะครับ จากตัวเลขเศรษฐกิจของทางเยอรมันที่ค่อนข้างจะออกมาดีนะครับ ทีนี้ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะครับก็ปิดตลาดนะครับ ในส่วนของช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีประเด็นที่ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายกังวลกันในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางวุฒิสภาสหรัฐได้มีการผ่านร่างกฎหมายนะครับที่ อาจจะสามารถเพิกถอนบริษัทต่างชาตินะครับซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยมุ่งเป้าไปที่จีนนะครับว่าได้มีการร่างกฎหมายที่ชื่อว่าตัว Holding Foreign Company Accountable Act นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็วัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ป้องกันไม่ให้ บริษัทต่างชาติที่มาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐเนี่ยนะครับ ไม่ได้ถือครองนะครับโดย รัฐบาลของต่างชาตินะครับรวมถึงให้มีการตรวจสอบบัญชีได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็หลาย ๆ ฝ่ายนะครับมุ่งเป้าไปที่จีนทีนี้พอช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีการประชุมในส่วนของตัว NPC หรือว่าสภาประชาชนจีนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จีนเนี่ยเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับให้กับตลาดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการประกาศ GDP นะครับเหมือนที่ทำกันมาทุกปีนะครับรวมถึง เป็นลักษณะของการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์กับสหรัฐนะครับคือไม่ได้ตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนปีที่แล้วนะครับที่มีการขึ้นกำแพงภาษีกันนะครับแต่ว่าการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือในเรื่องของการออกกฎหมายความมั่นคงของฮ่องกงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดการประท้วงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทั่วโลกนะครับค่อนข้างจะให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการประชุมสภาประชาชนจีนนะครับซึ่งต้องบอกว่าในรอบนี้เนี่ยนะครับจีนเลือกที่จะไม่ประกาศ GDP แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 1990 นะครับที่จีนเนี่ยไม่ได้มีการประกาศตัวเลข GDP หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจออกมานะครับจีนก็ได้เหตุผลว่าตัวทางจีนเองเนี่ยนะครับกำลังเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับรวมถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการค้าทำให้ประเด็นเนี้ยนะครับหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าจีนเนี่ยกำลังพลาดเป้าในเรื่องของการที่ทำให้ GDP หรือการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวเป็น 2 เท่าจากปี 2553 หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าผิดคำพูดนะครับกับที่ให้ไว้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่เขาเคยมีการประกาศออกมาเนี่ยในอดีตเนี่ยเวลาที่จีนมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้หมายความว่าตัวเลขที่ตั้งไว้นะครับกับตัวเลขที่ประกาศจริงออกมาเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากแล้วก็แทบจะไม่ได้ต่ำกว่ากรอบล่างนะครับสมมุติว่ามีการประกาศเป็นเรนจ์เช่น6ถึง 6.5 เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ไม่ต่ำกว่ากรอบล่างที่ 6% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขจริงกับตัวเลขที่คาดการณ์กันเนี่ยนะครับหลายฝ่ายค่อนข้างจะจับตาดูตรงนี้แต่ว่ารอบนี้จีนก็ไม่ได้มีการประกาศออกมาแต่ถ้าเราวิเคราะห์กันนะครับก็ถือว่าเป็นการ แถลงที่แล้วก็เป็นการวิธีการที่น่าจะ ดีกับจีนเองนะครับเพราะว่า รอบนี้นะครับทำให้จีนเนี่ยสามารถมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าความสามารถในการบริหารงานที่ไม่จำเป็นต้องไป เร่งรัดอะไรมากในบางอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการประกาศตรงนี้ออกมาเนี่ยนะครับถ้าสมมุตินะครับว่า มีการประกาศออกมาแล้วนะครับและไม่สามารถทำได้ถึงเป้าเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของการ sell off หรือความวิตกต่อเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนของจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับสำหรับตัวจีนที่ไม่ได้มีการประกาศในเรื่องของตัว GDP รอบนี้ออกมานะครับแต่อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทำให้ทั่วโลกนะครับค่อนข้างจะกังวลกันนะครับก็คือในเรื่องของการออกกฎหมายนะครับความมั่นคงของทางฮ่องกงนะครับซึ่งปกติเนี่ยกฎหมายนี้นะครับก่อนหน้านี้เคยมีการออกผ่านตัวสภาฮ่องกงนะครับแต่รอบนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนก็คือ bypass ก็คือข้ามตัวของสภาฮ่องกงไปเลยแล้วยิงตรงไปที่ตัวสภาประชาชนจีนนะครับก็พยายามออกกฎหมายตัวนี้ออกมานะครับก็ ทำให้ในส่วนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเกิดความกังวลกันนะครับแต่ถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับในเรื่องของการประท้วงในฮ่องกงก็ไม่ได้ข่าวใหม่อะไรนะครับแล้วก็ถ้าไปดูในเรื่องของนโยบายของจีนจริงๆเนี่ยนะครับ จีนเนี่ยมุ่งเป้าตรงนี้มานานแล้วนะครับเขาต้องการเป็น One China Policy นะครับก็คือต้องการเป็นจีนเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นหูคุ้นตากันนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมีการประท้วงในฮ่องกงเนี่ยนะครับมันมีประเด็นในเรื่องของการอยากแยกตัวเป็นอิสระของไต้หวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางจีนเองเนี่ยก็ออกนโยบายหรือออกกฎหมายตรงนี้ออกมานะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของการที่ ฮ่องกงเนี่ยนะครับจะมีการประท้วงแล้วหวั่นที่จะเกิดการ แยกตัวเป็นอิสระนะครับกับทางเหมือนกับทางไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าตัวเนี้ย เป็นนโยบายเดิมของจีนอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นนโยบายใหม่อะไรออกมานะครับแต่ว่าถ้ามองไกลๆเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์กับสหรัฐนะครับที่จีนมองว่ากำลังแทรกแซงในเรื่องของตัวฮ่องกงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปวิเคราะห์กันในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับไปดู สรุปนะครับในเรื่องของการประชุม NPC ที่ผ่านมานะครับก็รอบนี้นะครับรัฐบาลของทางจีนเนี่ยเขาตั้งเป้าขาดดุลงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 3.6% ถามว่าเยอะไหมนะครับก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอื่นๆเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยด้วยเหตุการณ์โควิด -19 ตรงนี้นะครับแต่ละประเทศเนี่ย ตั้งเป้าขาดดุลงบประมาณกันอยู่ที่ประมาณสัก 10% นะครับของ GDP แต่จีนเนี่ยใช้ประมาณ 3.6% แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งคือจีนเนี่ยนะครับผลกระทบเขาจบได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะตั้งเป้าน้อยกว่านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวโควต้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของตราสารหนี้พิเศษนะครับของรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเขามีการตั้งเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 3.75 ล้านหยวนนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ 2.15 ล้านล้านหยวนนะครับรวมถึงต้องการออกพันธบัตรนะครับ1ล้านล้านหยวนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเดิมเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลพิเศษเนี่ยนะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้านล้านหยวนนะครับแล้วก็ไอตัวมูลค่า1ล้านล้านหยวนตรงนี้เนี่ยเขาต้องการเอาไประดมทุนนะครับเพื่อ ควบคุมแล้วก็เรื่องของสนับสนุนการแพร่ระบาดนะครับ สนับสนุนในเรื่องของธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในส่วนของการคลังนะครับก็เชิงรุกมากขึ้นนะครับมีในเรื่องของการลดภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับน่าจะมีการปรับลดลงเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านล้านหยวนในปีนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5% จากอยู่ปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ 3% แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับเขาคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับจากปีก่อน 5.5% นะครับแล้วก็โดยภาพรวมนะครับเขาก็จะยังดำเนินการค้านะครับข้อตกลงการค้าเฟส1กับทางสหรัฐอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมเนี่ยนะครับเราก็มองว่าถึงแม้จะดูว่าเป็นการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์กับจีนนะครับแต่ ด้วยในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าทำให้ตัวจีนเองเนี่ยนะครับดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้นะครับ ไปดูในส่วนของตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้กันนะครับหุ้นไทยเราก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเซ็ตปิดอยู่ที่ระดับ 1,320.98 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 17.01 จุดนะครับหรือคิดเป็น 1.3% นะครับก็หุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นตาม sentiment ของตลาดต่างประเทศนะครับโดยหุ้นเอเชียเนี่ยนะครับส่วนใหญ่บวกประมาณ 1% เศษๆนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับมีการปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับหลังจากที่มีการประกาศ ยกเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินออกมานะครับรวมถึงในเรื่องของประเด็นการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยอาจจะยังมีอยู่นะครับแล้วก็ต้องติดตามกันต่อนะครับรวมถึงในเรื่องของการติดตามการประชุมสภาประชาชนจีนนะครับที่จะจบในวันที่ 28 นะครับณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแรงกดดันอะไรเกี่ยวกับตลาดมาเพิ่มนะครับแล้วก็ต้องติดตามนะครับในเรื่องของการทบทวนดัชนีของ MSCI ที่จะมีผลต่อเซ็ตนะครับในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับเราก็มองว่าอาจจะมีแรงซื้อได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่อาจจะ มีความผันผวนนะครับจากในเรื่องของการเทขายทำกำไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเรามองว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ดัชนีของญี่ปุ่นเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณสัก 1.73% นะครับนิเคอิ225 ปิดอยู่ที่ระดับ 2741.65 จุดนะครับในส่วนของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวบวกได้ขึ้นค่อนข้างดีเนี่ยนะครับก็เป็นผลมาจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการที่จะเตรียมยกเลิกมาตรการฉุกเฉินนะครับในหลายพื้นที่นะครับรวมถึงกรุงโตเกียวด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตลาดหุ้นฝั่งยุโรปเองเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ Euro Stoxx 600นะครับบวกขึ้นมาประมาณ 1.41% นะครับ DAX นะครับของเยอรมันบวกขึ้นมา 2.87% CAC 40 ของฝรั่งเศสบวกขึ้นมา 2.15% แล้วก็ตลาดหุ้นลอนดอนเมื่อวานนี้ปิดทำการนะครับเป็นวัน Spring Bank Holiday นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานนี้ภาพใหญ่เนี่ยนะครับที่ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีเนี่ยนะครับก็มาจากในเรื่องของ ดัชนีความเชื่อมั่นทางภาคธุรกิจของเยอรมันนะครับที่ดีกว่าที่คาดการณ์กันในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ส่งผลให้ในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นมาในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐนะครับก็เป็นวันหยุดทำการนะครับวัน Memorial Day นะครับรวมถึงทำให้การซื้อขายนะครับทองคำกับน้ำมันในตลาดสหรัฐเนี่ยนะครับก็ปิดทำการไปด้วยนะครับสำหรับ Morning Insight วันนี้นะครับเรามองว่าตลาดหุ้นฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับก็น่าจะ มีแรงซื้อกลับเข้ามาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยฝั่งเอเชียบวกขึ้นมานะครับเพราะว่าวันนี้เช้านี้นะครับในส่วนของตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวบวกนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับ สอดรับนะครับเกี่ยวกับบริษัทของตัว Novavax นะครับที่มีการทดสอบในเรื่องของตัววัคซีนโควิด -19 นะครับที่มีการทดลองกันในเฟสแรกแล้วนะครับแล้วก็คาดว่านะครับน่าจะรู้ผลกันเนี่ยนะครับ นักสักประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับในส่วนของ Novavax เองเนี่ยนะครับเป็นบริษัทวัคซีนรายใหญ่ของสหรัฐนะครับเขาก็มีการออกแถลงการมานะครับว่าได้เริ่มมีการทดลอง วัคซีนโควิด -19 ในระดับคลินิกเนี่ยเฟสแรกแล้วนะครับแล้วก็คาดว่านะครับผลที่จะได้ทราบกันเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเดือนกรกฎาคมนะครับก็วันนี้นะครับตลาดหุ้นฝั่งเอเชียก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากประเด็นตรงนี้นะครับสำหรับ Morning Insight ประจำวันนี้สวัสดีครับ